ไอ้ นะตัวแทนอำเภอมาไหมแล้วท่านติดติด ข้าวนี่มาจากไหนพะเยาวะ
มีพะเยาเชียงราย
แล้วเวลาจะไปทำข้าวถุงไปทำอะไรมันต้องมีการตรวจสอบคุณภาพข้าว
มีครับเขาก็จะไปทำการพิธีของเขาอีกทีนึง
สี่สองพัน อันนี้โอ้ยสอง นี่รถลากเรือป่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือเวครับที่ลำเลียงสินค้าครับ
อ๋อ นี่กองอย่างนี้ป่ะ
หน้ากอง
อันนี้
ประตูหนึ่ง
อยู่นี่ครับ
กอง
อันนี้คือประตูหนึ่งใช่ไหม
อันนี้กองที่สิบสองครับ
อันนี้คือ
หน้ากองแต่ละกองจะมีบอก
อันนี้คือประตูหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชั้นสองครับ
รถเข้าไปในนี้ไม่ได้นะ
ได้ครับ
ได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวสิบ
สิบสาม
สิบสองครับ
สิบสองครับสิบสองครับ
ก็มันก็แลไม่ได้เสียหายอะไรนั่นนะ
ใช่ครับ
นะ
ฝนตกหรือน้ำท่วมมันจะช่วย เพราะก่อนทำงานเราจะต้องโรยแกลบก่อนครับ กันความชื้น
นอกนั้นนอกนั้นกองจะเต็มหมดใช่ไหม
ใช่
ดูนะ
มันก็มามาหัวตุกบะ
มีกี่กอง
ต้องเดินเดินเดินเข้าข้างนี้ด้วยไม่งั้นก็เดินไป
เข้าตรงไหน
ข้างนี้มันจะติดเสา
ไปดูไอ้เศษสองอันเนี่ย
เดินต้องเดินอ้อมริมนู้นเลย
เมื่อไหร่จะไปเนี่ย
ก็ รอประมูลนี้ครับ
อยากให้ไปน้ำเข้าข้าวสารนี่เลิกเลยเนี่ย
ตอนบ่าย ครับครับแต่วันนั้นขึ้นมาซ่อมแล้วขึ้นมาซ่อมแล้วครับ แต่เจ้าของโกดังมาดูแล้วเขาก็ขึ้นตอนบ่ายเลย
แสบตาพยายามอย่าเข้านะครับ
ท่วม
ต้องทิ้งไว้ประมาณสักสองวัน
พยายามยังไงก็วันวอนัดกันแล้วอ่ะ
ถ้าไม่งั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าออกไปปุ๊บโซดาเปล่าๆจะ
นี่ก็เป็นคน
ล้างตา
ช่วย ไม่ครับ
ยอดเต็มสองแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับผม
เจ็ดสิบเอ็ดกระสอบ โอเคนะกรรมการ ดูแล้วสบายใจนะ สองสองพันกว่ากิโลไอ้สองพันสองแสนกว่ากระสอบเนี่ยเอาศูนย์ศูนย์ใส่ไปสองตัว ก็ตัดหายไปทั้งหนึ่งเนี่ยสอง
ตายโอ้เจ็บแรงได้
ขอไฟฉายด้วย
ทางนี้ยังมืดเลยครับ ทางนี้มืดครับเพราะว่า
หรือไปใส่
เพราะก่อน พอเปิดภาพเสร็จปุ๊บก็จะต้องมีสเปรย์อีกรอบฉีดสเปรย์สเปรย์รอบคัด
ได้ครับ
ไม่ครับ
เข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับ
ตรงนั้นมันนี่มันสี่กองเหรอ
ครับผม